เมื่อพูดถึงเส้นทางของทีมชาติไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมา ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะว่าความเปลี่ยนแปลงจะมาถึงรวดเร็วและทรงพลังแบบนี้ การทะยานขึ้นของแรงกิ้งฟีฟ่าที่หลายคนเคยคิดว่าเป็นไปได้ยาก กลายเป็นเรื่องที่สร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งในอาเซียนและในโลกฟุตบอลระดับเอเชีย เพราะไม่ใช่แค่การขึ้นอันดับธรรมดา แต่เป็นการขึ้นแบบไม่หยุดยืดตัวอย่างมั่นคงและสะท้อนถึงการพัฒนาที่ล้ำหน้าในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นระบบทีมชาติการสร้างผู้เล่นรุ่นใหม่ความต่อเนื่องของสโมสรรวมถึงความตั้งใจของนักเตะที่ต้องการพิสูจน์ว่าฟุตบอลไทยไม่ใช่เพียงแค่ทีมระดับภูมิภาค แต่สามารถเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งของทวีปได้อย่างแท้จริง เมื่อประกาศแรงกิ้งออกมาหลายชาติในอาเซียนต่างจับตามอง เพราะมันไม่ใช่เพียงเรื่องของตัวเลข แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจความสำเร็จความก้าวหน้าและความน่าเกรงขามในสนามฟุตบอล แน่นอนว่าเสียงคอมเมนต์จากแฟนบอลชาติอื่น โดยเฉพาะเวียดนามซึ่งมีการแข่งขันกับไทยมาอย่างยาวนาน ย่อมเต็มไปด้วยอารมณ์ทั้งความแปลกใจความสงสัยความไม่อยากยอมรับและบางส่วนก็หนักไปทางอิจฉาแบบเปิดเผยโดยไม่ปิดบัง แม้จะพยายามหาข้ออ้างหรือเหตุผลต่างๆมาพูดแต่ความจริงก็คือพวกเขารู้ดีว่าไทยกำลังก้าวข้ามเส้นเดิมที่ถูกวางไว้ และกำลังจะขยับไปอยู่ระดับที่สูงกว่าอาเซียนแบบเห็นได้ชัด ในขณะที่ฝั่งคนป่าหรือชาติที่ยังอยู่ท้ายตารางในอาเซียนก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกตาร้อน เพราะไทยไม่ได้เพียงแค่ทำผลงานดีขึ้นแบบนานๆครั้งแต่เพิ่มแบบต่อเนื่องชนะคู่แข่งสำคัญสร้างฟอร์มที่มั่นคงและดูเป็นทีมที่มีอนาคตชัดเจนไม่ได้พึ่งดวงไม่ได้พึ่งเกมเดียวแต่เป็นระบบที่ถูกปลูกฝังมาหลายปี และตอนนี้กำลังผลิดอกออกผลอย่างสมบูรณ์แบบ การเห็นไทยขึ้นแรงกิ้งอย่างต่อเนื่อง มันไม่ได้สะท้อนเพียงว่าไทยแข็งแกร่งเพียงใด แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความต่างของโปรเจกต์ฟุตบอลที่แต่ละชาติลงทุน และผลลัพธ์ของไทยกำลังกลายเป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนว่าชาติไหนพัฒนา ชาติไหนย่ำอยู่กับที่และชาติไหนถอยหลังอย่างน่าเป็นห่วง ในเวียดนามซึ่งเคยเชื่อว่าตนเองคือประเทศอันดับหนึ่งของอาเซียน โดดเด่นที่สุดเล่นสวยที่สุดมีระบอบดีที่สุดเมื่อเห็นไทยไต่ระดับขึ้นแบบนี้จึงเกิดแรงสะเทือนใจอย่างหนัก แฟนบอลบางกลุ่มไม่อยากยอมรับว่าทีมแห้งลงอย่างชัดเจนหลังยุคปาร์คฮังซอจบลง ผลงานในรายการสำคัญก็ห่างไกลจากมาตรฐานเดิม ความมั่นใจของทีมลดลงและแม้ความหวังยังมีแต่ภาพรวมก็ไม่ดีเหมือนที่เคยเป็น สิ่งเหล่านี้กลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้คอมเมนต์ของแฟนเวียดนามเต็มไปด้วยความตึงเครียด บางคนบอกว่าฟีฟ่าจัดอันดับไม่ยุติธรรม บางคนบอกว่าไทยแค่โชคดีเจอคู่แข่งอ่อน บางคนก็บอกว่าคะแนนไม่สะท้อนความจริง แต่ไม่ว่าจะพูดอะไรตัวเลขและความจริงก็ยืนอยู่ตรงนั้นอย่างท้าทาย ตรงกันข้ามชาวไทยและแฟนบอลช้างศึกต่างรู้สึกภาคภูมิใจ เพราะมันคือผลลัพธ์จากความพยายามที่ยาวนาน การสร้างทีมที่จริงจังการทำงานที่ไม่หยุดยั้งของโค้ชและสตาฟ การสนับสนุนจากสโมสรและแรงใจของแฟนบอลที่ไม่เคยหายไปจากสนาม แม้ในวันที่ยากลำบากที่สุดฟุตบอลไทยยังเดินต่อและวันนี้ก็ได้ตอบแทนด้วยภาพที่งดงาม ทั้งในสนามและในอันดับโลกนักเตะไทยหลายคนเริ่มมีชื่อเสียงในเอเชีย สโมสรไทยเริ่มสร้างผู้เล่นคุณภาพออกมาอย่างต่อเนื่อง และลีกภายในประเทศก็พัฒนาไปอีกขั้นในเชิงความเป็นมืออาชีพ คะแนนฟีฟ่าไม่ได้เป็นเพียงแค่รางวัล แต่เป็นเครื่องยืนยันว่าทิศทางที่เดินอยู่นั้นถูกต้อง คอมเมนต์จากอาเซียนนอกจากจะสะท้อนความรู้สึกภายในของแต่ละชาติแล้ว ยังสะท้อนถึงการมองเห็นศักยภาพของไทยอย่างแท้จริง บางคนยอมรับอย่างเปิดเผยว่าฝีมือไทยดีขึ้นมาก เล่นเป็นระบบรุกดีรับดีนักเตะมีความมั่นใจและมีวินัยสูง ใช้โอกาสคุ้มค่าและมีพลังที่ไม่เหมือนเดิมหลายคนบอกว่าถ้าไทยยังคงระดับนี้ไว้ อีกไม่นานจะกลายเป็นทีมระดับท็อปของเอเชียได้แบบไม่เกินจริง และสามารถไปถึงรอบลึกๆในรายการสำคัญได้แน่นอน แต่ในความชื่นชมก็ยังมีความรู้สึกตึงเครียดซ่อนอยู่ เพราะทีมชาติไทยกำลังก้าวขึ้นจากอาเซียนไปสู่ระดับเอเชียอย่างชัดเจน นั่นหมายถึงว่าไทยจะไม่ได้เป็นเพียงคู่แข่ง แต่จะกลายเป็นทีมระดับแถวหน้าในทวีป หากเสถียรภาพนี้คงอยู่ต่อไปซึ่งชาติอื่นในอาเซียนย่อมรู้ดีว่าหากปล่อยให้ไทยก้าวไปไกลเกินไป พวกเขาอาจถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างไม่อาจตามทัน ในหลายคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือความคิดที่ว่าเวียดนามควรเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนไม่ใช่ไทย และไทยไม่มีวันกลับมาเหนือเวียดนามเหมือนเมื่อก่อน แต่ความจริงตรงหน้าไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไป ความเป็นจริงใหม่กำลังถูกสร้างขึ้น แอลมันแสดงให้เห็นว่าประเทศที่พัฒนาจริง ทำงานจริงลงทุนจริง และมุ่งมั่นจริงจะได้ผลลัพธ์ที่ต่างจากประเทศที่พึ่งเสียงเชียร์หรือภาพลักษณ์เพียงอย่างเดียว ในขณะที่แฟนบอลลาวกัมพูชาติมอร์อินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์ต่างก็มีคอมเมนต์หลากหลายชื่นชมบ้างตะลึงบ้างอิจฉาบ้างบางคนบอกว่าชอบดูฟุตบอลไทยเพราะได้แรงบันดาลใจ บางคนบอกว่าถ้าอาเซียนจะแข็งแกร่งจริง ทุกประเทศควรพัฒนาตามมาตรฐานแบบไทย บางคนก็บอกว่าฟุตบอลไทยมีเอกลักษณ์ มีความสนุกมีความกล้าเล่นและมีเสน่ห์ที่ทำให้ดูแล้วรู้สึกว่ามันคือการเล่นเพื่อประเทศอย่างแท้จริง ความรู้สึกเหล่านี้รวมกันกลายเป็นบรรยากาศใหม่ในอาเซียน ที่ทำให้ทีมชาติไทยเป็นเหมือนภาพตัวอย่างของคำว่า ฟื้นคืนชีพ และพัฒนาจริง และสิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้อาเซียนตาร้อน เพราะไม่มีใครอยากเห็นคู่แข่งที่เคยสู้กันได้สูสี กลายเป็นทีมที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน แต่เมื่อตัวเลขและผลงานเป็นสิ่งยืนยัน ทุกคนก็ต้องยอมรับความจริงไม่มากก็น้อย เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงอีกสิ่งสำคัญ นั่นคือพลังของฟุตบอลในฐานะสัญลักษณ์ของชาติ หากทีมชาติไทยเดินหน้าก้าวต่อไปอย่างมั่นคง โอกาสไปลุยฟุตบอลโลก หรือก้าวไปสู่รอบลึกๆในรายการเอเชียนคัพก็ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป และการที่ชาติอื่นรู้สึกกดดันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าไทยกำลังก้าวขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตข้างหน้าเมื่อฟุตบอลไทยพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความมั่นใจของชาติอื่นจะถูกทดสอบอีกหลายครั้ง แต่คำถามสำคัญคือไทยจะรักษาระดับนี้ได้หรือไม่ การขึ้นแรงกิ้งไม่ใช่เรื่องยากถ้าทำงานหนัก แต่การคงไว้ซึ่งอันดับและมาตรฐานระดับสูงต่างหากคือของจริง แต่จากภาพรวมที่เห็นตอนนี้ไทยกำลังก้าวไปถูกทางทีมชาติแข็งแรงขึ้นนักเตะกล้าหาญขึ้นการเตรียมทีมเป็นระบบขึ้นและแฟนบอลก็เริ่มมีความเชื่อมั่นในเส้นทางใหม่นี้มากขึ้นกว่าที่เคย ทั้งหมดนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่แฟนบอลอาเซียน โดยเฉพาะเวียดนามและบางชาติที่ยังไม่พัฒนาเท่าไทย จะเกิดความรู้สึกตาร้อนน้อยใจหรือพยายามหาเหตุผลให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น แต่สุดท้ายแล้วฟุตบอลไม่ใช่เรื่องของคำพูด มันคือเรื่องของผลงานในสนาม และวันนี้ทีมชาติไทยได้พิสูจน์ด้วยผลงานจริง ไม่ใช่ด้วยวาทกรรมหรือความหวังที่ไม่มีหลักฐานแต่เป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้เห็นได้และเป็นรูปธรรมที่สุดในรอบหลายปี และเรื่องนี้ยังไม่จบเพราะไทยกำลังเดินหน้าต่อไปไม่มีทีท่าจะหยุดพัฒนาไม่มีสัญญาณว่าจะแผ่วลงและเมื่อทีมชาติไทยก้าวไปถึงจุดที่อาเซียนไม่อาจไขว่คว้าทัน ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นทั่วทั้งภูมิภาค หลายชาติจะต้องกลับไปทบทวนใหม่ว่าฟุตบอลคือเรื่องขององค์การสร้างระบบ ไม่ใช่แค่การหวังผลลัพธ์ชั่วครั้งชั่วคราว การสร้างนักเตะที่เก่งจริงต้องลงทุนเวลา การสร้างลีกที่แข็งแรงต้องมีความต่อเนื่อง และการสร้างทีมชาติที่น่าเกรงขามต้องมีความตั้งใจและวิสัยทัศน์ ในขณะที่ไทยกำลังเดินหน้าไปบนเส้นทางนี้ จึงไม่น่าแปลกใจที่เสียงคอมเมนต์จะดังขึ้นเรื่อยๆทั้งเสียงชื่นชมและเสียงเหน็บแนม แต่สุดท้ายทุกเสียงล้วนมีค่าเพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าวันนี้ทีมชาติไทยได้กลับมาอยู่ในจุดที่ทุกคนต้องพูดถึง ต้องหันมามองและต้องยอมรับแบบไม่มีเงื่อนไขว่าช้างศึกกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างสวยงามที่สุดในรอบหลายปี และนี่คือจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ ที่ไม่มีใครหยุดไทยได้หากเดินต่อไปด้วยพลังและความมุ่งมั่นแบบนี้